อยากขับรถส่งอาหารต้องเตรียมอะไรบ้างไปดูกัน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็มีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ Delivery นะครับนั่นคือนะครับใครอยากขับรถส่งอาหารนี้นะครับหรือว่ามาขับรถ Delivery นะครับที่เป็นงานอิสระเนี่ยครับต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับต้องมีอะไรกันบ้างนะครับในการเริ่มขับครั้งแรกนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับวันนี้มาแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าทุกคนต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับผมไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องใช้ รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะครับเราสามารถใช้รถมอเตอร์ไซค์ของพ่อของแม่ของญาติพี่น้องของทุกคนที่เรารู้จักได้หมดนะครับเพียงแค่ให้เขาเซ็นยินยอมนะครับว่าให้เราเนี่ยเอารถเนี่ยเขาไปสมัครขับนะครับซึ่งแต่ละค่ายนะครับมีวิธีการเซ็นยินยอมคล้ายๆกันนะครับอาจจะเหมือนกันเลยนะครับว่ายินยอมให้นายชื่อชื่อเราชื่อเราชื่อเราใช้รถในการสมัครเป็นของค่ายนี้ค่ายนั้นค่ายนั้นนะครับก็หนึ่งนะครับมอเตอร์ไซค์สำคัญจริงๆครับสำหรับอายุของมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งตีเฉลี่ยเลยนะครับให้ไม่เกินสิบปีนะ ทุกค่ายเลยนะครับไม่เกินสิบปีนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับรุ่นอะไรนะครับส่วนการเลือกมอเตอร์ไซค์นี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกตามความเหมาะสมของตัวเองแต่ถ้าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งยอมเจ็บตูดหน่อยนะครับแต่ว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็ค่าดูแลถูกก็เลือกเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนที่หนึ่งใช้นั่นเองนะครับคือแบบประหยัดน้ำมันอ่ะวันหนึ่งวิ่งได้เป็นหลายร้อยโลนะครับก็คือเติมบะเติมแค่ร้อยเดียวอ่ะแต่วิ่งได้เยอะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ค่าดูแลค่อนข้างถูกอะไรหาง่ายนะก็เราเอารถมาใช้งานนะครับก็เลือกให้มันเหมาะนะครับไม่ใช่เราเอารถแบบคันใหญ่ๆมาเลยวิ่งแป๊บเดียวหมดแล้วกว่าจะหาค่าน้ำมันได้กว่าจะหาค่าดูแลได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เรามีอยู่แล้วก็ลองมาถัวเฉลี่ยเอาเองแล้วกันนะครับว่าความคุ้มค่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับหนึ่งหนึ่งจะเลือกใช้งานเนี่ยหนึ่งต้องเลือกอะไรที่มันคุ้มค่าที่สุดนะครับสองเลยนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือจำเป็นไหมนะครับที่จะต้องใช้เครื่องแพงๆต้องบอกว่าจำเป็นเป็นบางค่ายนะครับถ้าเราเลือกขับค่ายที่เป็นค่ายที่ไม่ได้แย่งงานกันนะครับเป็นค่ายที่ทางบริษัทส่งงานมาให้เช่นค่าย Food Panda Grab Gojek Gojek ไม่มีแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือสองค่ายนะครับที่เป็นค่ายที่แบบส่งงานมาให้เรานะครับก็คืออันเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์แรงนะครับใช้โทรศัพท์แบบเครื่องละไม่กี่บาทก็ได้นะครับขอให้มันต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับเพราะเดี๋ยวงานเนี่ยมันจะส่งมาให้เราเองนะครับส่วนคนที่จะต้องใช้โทรศัพท์แรงนะครับก็คือคนที่เราต้องขับค่ายแย่งงานนะครับก็คือนะครับค่ายแย่งงานนะครับก็คือ Line Man Robinhood นะครับแล้วก็ Lalamove นะครับผมสามค่ายนี้นะครับต้องเป็นค่ายที่ใช้โทรศัพท์ค่อนข้างแรงนะครับหรือว่าต้องใช้โทรศัพท์ดีหน่อยนะครับเพราะว่าเราแย่งงานกับคนอื่นนะครับถ้าเราโทรศัพท์ช้าเนี่ยเรากว่าจะโหลดสู้เขาได้กว่าจะสู้งานเรากดงานไม่ทันเขาหรอกนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นพื้นที่แบบงานชุกๆเนี่ยโทรศัพท์ไม่แรงก็สามารถกดทันได้นะครับแต่ การเลือกโทรศัพท์ที่ดีนะครับเลือกที่ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับแล้วก็อย่างที่หนึ่งบอกหลายๆคนนะครับถ้าอยากจะมาวิ่งค่ายกดงานนะครับก็ยังไม่มีทุนก็ลองไปวิ่งค่ายที่แบบเขาแจกงานมาให้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยเก็บเงินมาวิ่งค่ายที่กดงานเพราะว่าการกดงานนี้มันอาจจะสนุกอีกแบบนึงเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปนั่งรองานนะครับเราก็นั่งดูเหมือนกันแต่เราก็กดจิ้มเมื่อเราถ้าสมมุติเราใช้โทรศัพท์แรงกว่าเพื่อนนะครับเรากดงานได้ตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องไปดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ยจะเอาไปขับรถค่ายไหนนะครับแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนอกจากดูที่ ซี พี ยู แล้วนะครับดูที่ โอ เอส ด้วยนะครับก็คือระบบปฏิบัติการของเขานะครับเราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันนะครับว่า โอ เอส ไหนมันเสถียรนะครับ โอ เอส ไหนมันแบบกินพื้นที่น้อยกินทรัพยากรน้อยนะครับยิ่ง โอ เอส ไหนมันกินทรัพยากรเครื่องน้อยนะครับมันจะยิ่งทำให้เสถียรแล้วมันจะทำให้ระบบเนี่ยไม่แบบไม่ได้ช้ามากนะครับไม่ใช่เราไปดูเครื่องไม่แรงแต่ว่าโอ้โหหน้าตาสวยแบบโอ้ยลูกเล่นเยอะแยะแต่ความจริงเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นไงครับก็อยู่ที่ทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้แบบอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะแล้วนะครับลองไปดูนะครับว่าโทรศัพท์เป็นแบบไหนนะครับส่วนตัวหนึ่งนะครับหนึ่งใช้ OnePlus แปด ที นะครับเป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับราคาก็แรงพอสมควรนะครับเพราะว่าเรามากดแย่งงานกับเขานั่นเองนะครับสามนะครับเงินทุนในการสมัครนะครับหลายๆค่ายนะครับอาจจะบอกว่าสมัครฟรีก็จริงนะครับแต่นั่นมันเป็นเบื้องก่อนนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับแทบจะทุกค่ายเลยนะครับคุณต้องซื้ออุปกรณ์ของเขานะครับสมัครฟรีก็จริงนะครับแต่ว่าคุณต้องเสียค่าอุปกรณ์ของเขานะครับประมาณ สองพัน บาทเตรียมไว้เลยนะครับผมในการสมัครอย่าง Food Panda เนี่ยอาจจะให้วิ่งก่อนแล้วก็ผ่อนคืนที่หลังก็ได้นะครับหรือ Grab ก็ต้องซื้อเลยนะครับถึงจะเปิดระบบได้นะครับ Grab อยู่ที่ประมาณ พันหนึ่ง นะครับผม พันหนึ่ง พันสองร้อย ครับเป็นชุดเซ็ตแบบ Happy Meal นะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะครับกระโปรงกระเป๋าเสื้อหนึ่งชุดนะแทบจะทุกค่ายเลยนะครับต้องซื้ออุปกรณ์แล้วนะครับเพราะว่าเขาเมื่อก่อนเขาอาจจะให้ใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้มันแข่งขันเรื่องแบรนด์ค่อนข้างสูงไงคือเขาต้องขายเขาก็สามารถโฆษณาจากคุณได้นะครับคุณขับไปโอ้เห็นแบรนด์ Food Panda เห็นแบรนด์ Grab เต็มตลาดอะไรแบบนี้นะครับเตรียมไว้ สองพัน บาทนะครับในการสมัครขับนะเตรียมไว้นะครับเป็นค่าอุปกรณ์นะครับทุกคนข้อที่สี่นะครับเงินวิ่งงานประจำวันนะครับต้องเตรียมไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับค่ายที่คุณวิ่งนะครับถ้าคุณวิ่งโรบินฮูดนะครับคุณจะเตรียมเงินไปแค่ร้อยบาทเองข้อที่ห้านะครับเลือกค่ายที่เหมาะสมกับเรานะครับผมในการขับรถ Delivery นะครับผมก็คือแต่ละค่ายเนี่ยมันมีค่ายที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่นะไม่งั้นเนี่ยทุกคนคงจะวิ่งแต่ค่ายเดียวนะไม่ใช่นะครับแต่ละค่ายมีค่ายที่เหมาะสมกับเขาอยู่นะครับอย่างหนึ่งนะครับค่ายที่หนึ่งชอบนะครับก็คือ Robinhood Line Man นะครับเป็นค่ายที่กดแย่งงานกันนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้นั่งเบื่อนั่งเล่นเกมนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคนนะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะครับถ้าเป็น Grab เป็น Food Panda ก็จะเป็นระบบที่ยิงงานมาให้กับเรานะครับไม่ต้องแย่งงานกันนะครับเลือกค่ายที่ให้เหมาะกับเราแล้วก็ค่ายแต่ละค่ายนะครับที่คุณเลือกนะครับคุณต้องดูว่าในพื้นที่นั้นเปิดให้คุณวิ่งหรือเปล่านะครับเช่นคุณจะไปวิ่งโรบินฮูดในต่างจังหวัดซึ่งโรบินฮูดตอนนี้ในต่างจังหวัดยังไม่มีนะครับต้องดูนะครับต้องลองดูในข้อมูลสำหรับต่างจังหวัดนะส่วนในกรุงเทพนะครับแทบจะเปิดให้วิ่งได้ทุกค่ายอยู่แล้วนะครับแต่ ก็สมัครไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะจำกัดคนสมัครนะครับ เพราะว่าบางค่ายเนี่ยปิดรับสมัครไปแล้วเช่นโรบินฮูดนะครับ หรือว่าบางค่ายเปิดรับสมัครก็จริงแต่ไม่รับคนเพิ่มสักทีเช่น ไลน์ แมน นะครับ สมัครได้แต่ว่าไม่อนุมัติสักทีนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าบางค่ายเปิดรับสมัครเรื่อยๆแบบ Food Panda นะครับ กับ Grab นะที่เปิดรับคนมาเรื่อยๆ ต้องดูแต่ละค่ายไปนะครับ ความเหมาะสมของแต่ละค่ายเนี่ยอยู่ที่คนนะครับว่าเออเราชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ เพื่อนๆต้องลองวิ่งเองนะครับ ถ้าลองวิ่งทุกค่ายแล้วเราจะรู้นะครับว่าเราเหมาะกับค่ายไหนแบบหนึ่งวิ่งมาทุกค่ายแล้วนะครับหนึ่งเลยรู้นะครับว่าค่ายไหนเหมาะกับหนึ่งมากที่สุดนะครับ ข้อที่หกนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับ เช่นที่จับมือถือ power bank นะครับผมค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับในการขับรถ Delivery นะครับถ้าเป็นเวฟอย่างนี้นะครับมันไม่มีที่ชาร์จแบตให้อยู่แล้วนะครับเราต้องใช้ power bank นั่นเองนะครับก็ซื้อรุ่นที่มันดีๆหน่อยแล้วกันนะครับหรือแม้แต่ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับก็ซื้อรุ่นให้มันเหมาะกับเรานะครับมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับที่จับมือถือนู่นนี่นั่นต่างๆของเรานะครับอันนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่แต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันถ้าให้หนึ่งเลือกใช้นะครับหนึ่งจะใช้แต่ของที่แบบคุณภาพไปเลยนะครับเหมือนซื้อทีเดียวจบอะอย่าง power bank หนึ่งเนี่ยหนึ่งใช้มาสองปีแล้วก็ยังไม่พังยังไม่เสื่อมเลยยังชาร์จได้นานอยู่เหมือนเดิมนะครับก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับในการเลือกซื้ออุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับที่จับมือถือก็เลือกให้มันดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไม่ดีโทรศัพท์เราปลิวไปเมื่อไหร่ไม่รู้มันจะไม่คุ้มเอานะครับผมขับขับไปอยู่ดีโทรศัพท์กระเด็นลอยปิ้วปิวไปเลยเสียตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกนะครับเพื่อนๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องที่หนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็น Delivery ในช่วงนี้นะครับผมก็ลองนะครับแล้วก็ลองไปดูนะครับว่าค่ายไหนเปิดรับสมัครบ้างนะครับมันไม่ได้เปิดเหมือนแต่ก่อนที่จะมาแบบอิสระฟรีนะครับส่วนใครที่จะรอค่ายใหม่อยู่นะครับก็รอนะอีกไม่เกิน สองสาม เดือนนี้จะมีค่ายใหม่ผุดขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับสมัครทิ้งไว้หลายๆค่ายดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่หนึ่งบอกในทุกๆคลิปหลายๆคลิปนะครับไม่มีค่ายไหนดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีค่ายไหนที่แย่ที่สุดนะครับอยู่ที่ค่ายไหนนะครับเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนหนึ่งมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมชื่อว่าเว็บไซต์หนึ่งนะครับ .com นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับภาษาไทยนะครับหนึ่งนะครับ .com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลนะแยกไว้เป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนแล้วนะครับในการขับ Delivery ต่างๆนะครับแยกไว้เป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยกว่าใน YouTube แน่นอนนะครับหนึ่งเลยทำเว็บไซต์ขึ้นมาเองนะครับอย่าลืมเข้าไปดูนะครับหนึ่งนะครับ .com เข้าไปดูได้เลยนะครับเพื่อนๆ